ดีใจแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยมากๆนะที่แบบว่าเจอแฟนๆทุกคนเห็นรอยยิ้มทุกๆคนก็รู้สึกมีความสุขหาย
โอ้ยไม่สบายที่
ตอนนี้ก็เตรียมสภาพร่างกายและจิตใจครับผมในการขึ้นสลิงเพราะว่าค่อนข้างสูงนิดนึงนะฮะ แต่คนไม่เคยเลยครับนี่คือครั้งแรกในชีวิตของผมเลยจริงๆครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ผู้คนไม่คิดว่าใครจะสนใจคนคนนี้ เกือบถอดใจละสิถ้าในวันนี้ไม่ได้เจอขวัญใจเธอเป็นดังฝนที่โปรยจากฟ้าบัวควายไรนามีความสดใส ให้บ้านวัดญาติโยมกำนันผู้ใหญ่ยังมีชีวิต
จากที่เราเห็นพี่กระทิงเต้นไปแล้วเราคงไม่รวมตัวกันอีกแล้ว สักหน่อยพี่กระทิงสักหน่อย
โอ้ พี่บอกเลยว่าคอนเสิร์ตนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของพี่พี่ไม่เคยเต้นมาก่อนเลยครับ
ก็มา
ก็มาสิครับเหมือนเดิมครับ
โอ้ยยามจะนอนก็หลับ
ดูทีมฟินไว้ มาเมื่อก่อนแล้ว
ที ห่างไกลผู้คนไม่คิดว่าใครจะสนใจคนคนนี้ เกือบพอใจละสิ ถ้าในวันนี้ไม่ได้เจอขวัญใจเธอเป็นดัง
คือคืออยากให้ที่ทีมงานเขาตัดภาพมาที่
ผมหลุดหมดแล้วฮะ
ตอนนี้ผมหลุดไปแล้วเพราะพวกเราเต้นกันเท้าไฟมากสุดยอดจริงทำให้หัวใจฉันปี
เราอ่ะ ได้ทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องก็คือเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
รู้จริงๆว่ารักแท้ที่ตามหา อยู่ตรงนี้ที่ใจของเธอ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเราที่เราเจอทั้ง สิบสอง คน แล้วเวลาเราไปทำละครแบบไปถ่ายละครเรื่องอื่นๆเราเจอกันผมว่าเราจะแบบ จูนกันติดง่ายขึ้นเนาะ
ถึงแม้ว่าการไลฟ์สดเนี่ยจะจบไปแล้วนะฮะ แต่ว่าทุกคนยังสามารถดูแบบ rerun ได้ด้วย
วันเสาร์ที่ ห้า กันยานะครับ ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม นะครับ
ก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกท่านนะครับ ที่ให้การตอบรับอย่างดีเลยสำหรับซูเปอร์โนวานะครับ
ผม
ที่สำคัญที่สำคัญจบซูเปอร์โนวาแล้วฝากพวกเราทั้ง สิบสอง คนไว้ด้วยนะฮะ